มาสวัสดีครับวันนี้ร้านโสธรศิลป์เปิดร้านตามปกติครับผม วันนี้จะเป็นหัวค่ำครับผมมืดๆ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มครับผม ร้านเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสุขุมวิทปาร์คมอเตอร์เวย์ ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม พิมพ์ใน Google Map ว่าร้านโสธรศิลป์ ให้พามาได้เลยครับผมร้านเราอยู่ติดกับเลียบกับมอเตอร์เวย์ครับผม บริเวณ ทางเข้าแปดริ้วครับผม ร้านเรารับเช่าให้เช่าและจำนำหลวงพ่อโสธร ทุกรุ่นครับผมทุกรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับผม รับเช่าให้เช่า พระบูชาหลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดครับผมพระดีปีลึก3 นิ้ว5 นิ้ว7 นิ้ว9 นิ้ว12 นิ้วครับผม วันนี้มีโอกาสดีครับผมได้ แปดเหลี่ยมเนื้อเงินมาถึง3 องค์ครับผม แต่ใน3 องค์นี้มีอยู่1 องค์ครับผมที่เป็นพระเก๊ครับผม เป็นพระเก๊ เลยนำมาให้พี่น้องได้ชมนะครับผม เพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นวิทยาทานครับผม ว่า ดูตรงไหนที่เป็นพระเก๊ ตรงไหนที่เป็นพระแท้ครับผม สำหรับ แปดเหลี่ยมเนื้อเงินก็จะมีจำนวนการสร้าง ประมาณ 50,000 องค์ครับผม 50,000 องค์ 50,000 องค์ เนื้อเงินครับผมก็จะขึ้นต้นด้วยเลข5ครับผมตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 ครับผม 50,000 ถึง 100,000 ดูตัวเลขครับผม ตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 นะครับผม อันนี้เลข9ครับผม90 90766ครับผมนั่นหมายความว่าองค์นี้เป็นองค์ที่ 90,766 ครับผมจาก 100,000 องค์ เนื้อเงินที่บอกว่าจะมีจำนวนการสร้าง 50,000 ถึง 100,000 นะครับผม ส่วนถ้าเป็น องค์ที่1ถึง 50,000 ก็จะเป็นเนื้อแปดเหลี่ยมเนื้อสามกษัตริย์ครับผม แปดเหลี่ยมเนื้อสามกษัตริย์ แล้วตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 ก็จะเป็น แปดเหลี่ยมเนื้อเงินครับผมเนื้อเงิน ระหว่างแปดเหลี่ยมเนื้อเงินกับแปดเหลี่ยมเนื้อเงินก็จะแบ่งออกเป็น เนื้อเงินพ่นทรายอีกนะครับผมซึ่งจะมีจำนวนการสร้าง ราวๆ 10,000 องค์นี่ครับผม นี่ครับผม แปดเหลี่ยมเนื้อเงินพ่นทรายครับผม ก็จะเหมือนกับรอยองค์ครับผมที่เป็น เนื้อเงินพ่นทรายครับผมคือจะมีการยิงทรายระยิบระยับครับผมตามพื้นผิว ค่อนข้างหายากครับผมจำนวนการสร้างก็จะราว10,000 องค์ครับผม แล้วจะแบ่งเป็นเนื้อเงินขัดเงาอีก 40,000 ประมาณ 40,000 กว่าครับผม 40,000 คือ จึงทำให้เนื้อเงินพ่นทรายค่อนข้างหายากครับผมแล้วก็พบเจอน้อยฮะ สำหรับองค์ซ้ายมือนี่นะครับผมเนื้อเงินพ่นทราย ส่วนเนื้อเงินขัดเงาองค์ขวาก็จะ ค่อนข้างพบเจอได้ง่ายกว่าครับผม อันนี้มาดูถึงขอบกระจกครับผมขอบกระจก จะอยู่ใน องค์ที่ 50,000 ถึง คือเลข5นำแล้วก็มีบางส่วนก็จะมีเลข6ครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเลข5ครับผมสำหรับขอบกระจกองค์ซ้ายมือครับผมขอบกระจก เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็น องค์ที่ 55,752 ครับผม 55,752 อย่างที่บอกก็คือ ถ้าเลข5นำก็จะเป็นขอบกระจกครับผม แล้วก็บางอันก็จะเป็นเลข6แต่ก็ส่วนใหญ่เลข5จะเป็นขัดเงาขอบกระจกครับผมซึ่งจึงจะหา พบเจอน้อยครับผม ขอบกระจกแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างจะนิยมกว่า ขอบที่ไม่ใช่ขอบกระจกครับผม นะฮะองค์ซ้ายมือก็จะเป็นขอบกระจกนะครับผม ส่วนองค์ขวาก็จะเป็นไม่ใช่ขอบกระจก ความนิยมก็จะขอบกระจกก็จะนิยมกว่า จะขึ้นต้นด้วยเลข5เลข5ก็จะเป็นขอบกระจกแท้ครับผม นะเนื้อเงินบนซ้ายด้านซ้ายมือครับผมจำนวนการสร้างก็จะ ราวๆ10,000 องค์ครับผม ส่วนเนื้อเงินขัดเงานี่ก็จะราวๆ 40,000 กว่าองค์ครับผม มาดูองค์ที่เก๊ครับผมองค์ที่เก๊คือองค์นี้ครับผม องค์นี้อย่างที่บอกว่า คือดู เริ่มต้นดู ก็เห็นเลยครับผมว่า ค่อนข้างจะจงใจเลียนแบบให้เป็นขอบกระจกครับผมเนี่ยขอบกระจกเหมือนกันเลยครับผมแต่องค์นี้จะขึ้นต้นด้วยเลข7ครับผม ผิดสังเกตแล้วครับผมเห็นไหม ขึ้นต้นด้วยเลข7นี่ครับผม 751266ครับผม เนี่ย ผิดสังเกตแล้วครับผมแล้วก็พื้นผิวครับผม พื้นผิวจะขึ้นลุ้งแบบนี้คือ การนอนกล่องครับผม การนอนกล่องก็จะขึ้นลุ้งเฉพาะ ด้านหน้าครับผมที่โดนอากาศด้านหลังก็จะ ไม่ได้ขึ้นลุ้งแบบนี้ครับผมคือโดนอากาศค่อนข้างน้อยก็จะ ส่วนที่โดนอากาศก็จะเป็นลุ้งครับผม ซึ่งผิดสังเกตนะครับผมสำหรับองค์นี้ มาดูจุดที่ว่าที่เรียกว่าเก๊เลยครับผมมาดูมาเทียบกันครับผม จุดที่เรียกว่าเก๊ มาเทียบกันชัดๆครับผม ตัวเลขครับผมตัวเลข ของแท้เขาจะตอกคมๆเห็นไหมฮะด้านขวามือ ของแท้เขาจะตอกคมๆเส้นเล็กๆครับผมตอกคมๆดูของเก๊ครับผมของเก๊เขาจะตอกแบบไม่คมครับผมตอก ไม่ค่อยคมเห็นไหมฮะ การตอกเขาจะตอกไม่ค่อยคมแล้วก็ ไม่มีความละเอียดนะครับผม ตัวหนังสือก็จะตัวเลขก็จะค่อนข้างไม่คมครับผม ส่วนทางขวามือเขาจะคมกริบเลยเห็นไหมฮะ สังเกตเลข6ครับผมเลข6เลข6องค์ซ้ายมือกับองค์ขวามือครับผม6 6เหมือนกัน ดูคนละฟอนต์กันเลยนะครับผมเห็นไหม คนละฟอนต์กันเลย อันนี้เขาจะตัวใหญ่กว่าครับผมแล้วก็ เลข6อันนี้เขาจะมีหัวครับผมมีหัว ส่วนอันนี้เขาจะไม่มีหัวครับผม เห็นไหมเห็นไหม นะ อันนี้คือเก๊ครับผมอันนี้คือเก๊ สังเกตที่ฟอนต์ครับผมเลข6ส่วนนี้ครับผมของแท้ ของแท้เลข6แตกต่างกันเลยครับ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ สำหรับพี่ๆท่านไหนถ้ามี หลวงพ่อโสธร80ปีกรมตำรวจหรือหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผมทุกรุ่น อย่าลืมไปถึงร้านโสธรศิลป์นะครับผม เพียงเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับผมแล้วใส่เบอร์ 0816831350 ครับผมเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วก็ใส่เบอร์ 0816831350 ครับ มันจะขึ้นต้นมันจะขึ้นว่าร้านโสธรศิลป์ครับผมเสร็จแล้วถ่ายรูปพระส่งมา เดี๋ยวเราตีราคาให้ครับผมให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนั้นแน่ซื้อขายกันครับผม วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับผม สวัสดีครับผม